อย่าลืมทำบุญใหญ่ 7 วันเข้าพรรษาถวายอะไร เพื่อให้เสริมดวงของคนเกิดทั้ง 7 วันได้บุญมากอานิสงส์สูงสุดค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าใจธรรมเข้าใจชีวิต channel ช่องธรรมะที่จะพาคุณก้าวข้ามความทุกข์ด้วยปัญญา รับความมั่งมีด้วยใจที่ปล่อยวางค่ะสำหรับวันนี้นั้น ท่านผู้ฟังทุกท่านคะทำบุญวันเข้าพรรษาอย่างไร เพื่อที่จะเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น ของคนที่เกิดทั้ง 7 วัน เนื่องจากอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันช่วงหยุดยาว และเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างมาก วันนั้นก็คือวันเข้าพรรษานะคะ ซึ่งหลายๆ ครอบครัวก็จะพาลูกหลานไปทำบุญตักบาตรในสถานที่ต่างๆ เช่นการถวายเทียนประจำพรรษา และถวายสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ แต่การถวายหรือว่าการทำบุญด้วยสิ่งของต่างๆนั้น ผู้ที่เกิดในแต่ละวันก็จะถวายสิ่งของที่ไม่เหมือนกันค่ะ แต่หากผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันต้องการถวายสิ่งของ เพื่อที่จะเสริมดวงเสริมโชคลาภก็จะต้องดูตามวันกำลังนั้นนะคะ วันนี้ทางเราได้รวบรวมข้อมูลของผู้ที่เกิดใน 7 วัน ว่าควรที่จะทำบุญในวันเข้าพรรษาด้วยอะไรบ้าง ถึงจะเป็นการเสริมดวงชะตา เสริมโชคลาภของผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์ เนื่องจากคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ในปีนี้ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยกับบริวาร หรืออาจจะเหน็ดเหนื่อยจากเพื่อนฝูง ทั้งเพื่อนฝูงและบริวารจะนำเรื่องปวดหัวมาให้อยู่ตลอดนะคะ อาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีอยู่ดีๆ ก็จะกลายเป็นคนผิด การเงินเหมือนจะมีโชคก็ไม่มี ติดขัดในส่วนของความรัก ทำอะไรก็ขัดหูขัดตากับคนรักไปซะทุกอย่างวิธีการทำบุญเสริมชะตา ต่อจากนี้ในวันเข้าพรรษานั้น ให้ถวายเทียนพรรษา1คู่ ถวายผ้าอาบน้ำฝน1ผืน แจกกัน1คู่ ถวายดอกดาวเรือง ตามจำนวนองค์พระภิกษุสงฆ์ และถวายหนังสือสวดมนต์7ตำนาน1เล่มนะคะ อธิษฐานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัว เทพจันทร์ที่เป็นเทวดาประจำตัวค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคาร เนื่องจากคนที่เกิดในวันอังคาร มีดวงด้านการเดินทางอยู่เป็นประจำค่ะ จะอยู่ประจำที่ไม่ได้นานนัก ก็จะมีการเดินทางอยู่บ่อยครั้งนะคะ จึงต้องระมัดระวังที่เรื่องที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุ ซึ่งที่ผ่านมาคนที่เกิดในวันนี้ไม่ชอบกันนะคะ คนที่ไม่ถูกกัน ก็มักจะเข้ามาขัดขวาง มักจะเข้ามากลั่นแกล้งอยู่บ่อยครั้งค่ะคนในครอบครัวชอบนำเรื่องปวดหัวมาให้ วิธีทำบุญเสริมดวงชะตาช่วงที่ต่อจากนี้ วันเข้าพรรษาให้ถวายเทียนพรรษา1คู่ ผ้าอาบน้ำฝน สบู่ ยาทาแก้คัน ทาแก้เชื้อรา ยารักษาโรคต่างๆค่ะ อธิษฐานส่งบุญให้กับเทวดาประจำตัว เทพอังคารที่เป็นเทวดาประจำตัวเช่นกันค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ ดวงชะตาในช่วงต่อจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะ การเงินจะเริ่มดีขึ้น จะมีคนคอยอุปถัมภ์แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ การสื่อสารต่างๆที่มันไม่ชัดเจน จะทำให้เป็นคนที่ฟังต่อๆอาจจะมีการเข้าใจผิด ซึ่งอาจจะนำพาปัญหาให้เกิดขึ้นในภายหลังค่ะ วิธีการเสริมดวงชะตาทำบุญช่วงต่อจากวันเข้าพรรษานะคะ ให้ถวายเทียน1คู่ผ้าอาบน้ำฝน1ผืน ผลไม้ที่มีผิวสีเขียว เช่น แอปเปิลเขียว ฝรั่งเขียว องุ่น เป็นต้น อธิษฐานให้กับเทวดาเทพพุทธที่เป็นเทวดาประจำตัวค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืน ดวงชะตาในช่วงนี้ต่อจากนี้นะคะ ให้ระวังการกระทบกระทั่งกับคนใกล้ชิดค่ะ ระวังต้องมีความรอบคอบต่างๆ การทำสัญญาหรือว่าการมีข้อต่อรอง ระวังต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ วิธีการเสริมดวงชะตาเสริมดวง เสริมบุญในช่วงต่อจากนี้ ในวันเข้าพรรษาให้ถวายเทียน1คู่ ผ้าอาบน้ำฝน1ผืน ชุดสังฆทานมีของใช้12อย่าง เพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงชะตาอธิษฐานอุทิศบุญให้กับเทวดาเทพราหู ที่เป็นเทวดาประจำตัวสำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะ ดวงชะตาจอดต่อจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี ระวังปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีตนะคะ จะกลับมาทำให้วุ่นวายใจอีกครั้ง อาจจะมีการใส่ร้ายป้ายสีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เอ็นดู วิธีการทำบุญเสริมดวงชะตาในช่วงต่อจากนี้ ในช่วงวันเข้าพรรษา ให้ถวายเทียนพรรษา1คู่ ผ้าอาบน้ำฝน1ผืน ดอกดาวเรืองผลไม้ที่มีสีเหลืองสีส้ม เช่นสับปะรดส้มเป็นต้นค่ะ อธิษฐานอุทิศบุญให้กับเทวดาเทพพฤหัสบดี ที่เป็นเทพประจำตัวค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังจากการดำเนินชีวิตราบรื่นขึ้นเหมือนกับฟ้าหลังฝนค่ะ ฟ้าเปิดจะมีโอกาสได้รับโชคต่างๆ จากสิ่งที่อยู่รอบตัว การงานเส้นทางโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี วิธีการเสริมดวงทำบุญในช่วงวันเข้าพรรษานั้น ให้ถวายเทียน1คู่ ผ้าอาบน้ำฝน1ผืน ดอกดาวเรืองหรือดอกกล้วยไม้ต่างๆ หนังสือสวดมนต์7ตำนาน1เล่ม อธิษฐานอุทิศบุญให้กับเทวดาเทพสุขที่เป็นเทวดาประจำตัวสำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์ดวงชะตาถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีนั้น ระวังการงานที่จะติดขัดค่ะ จากปัญหาส่วนตัวจะต้องแยกระหว่างงานกับปัญหาส่วนตัวนะคะ อย่าให้ปะปนกัน เพราะจะทำให้อะไรรอบตัวนั้นดูแย่ไปซะหมดค่ะวิธีทำบุญเสริมดวงในช่วงวันเข้าพรรษานั้น ให้ถวายเทียน1คู่ ถวายผ้าอาบน้ำฝน1ผืน ดอกไม้สดเช่น ดอกดาวเรืองดอกกล้วยไม้ ถวายของใช้ประจำ7วัน7อย่างนะคะ เช่น ยาสระผม ยาสีฟัน ยาสามัญประจำบ้าน ไฟฉายรองเท้าแตะ ยาดมยาอม กระดาษทิชชู่เป็นต้นค่ะ และอุทิศบุญให้กับเทวดาหรือเทพเสาที่เป็นเทวดาประจำตัว สำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ เนื่องจากในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น จะต้องเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งต่างๆมามาก พอเจอกับอุปสรรคการเงินที่ติดขัด อะไรที่คอยอะไรที่หวัง มักจะไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจ ซึ่งวิธีการทำบุญเสริมดวงชะตา ช่วงต่อจากนี้ในวันเข้าพรรษานั้นนะคะ ให้ถวายเทียนพรรษา1คู่ ผ้าอาบน้ำฝน1ผืน ดอกไม้สด เช่น ดอกดาวเรืองดอกกล้วยไม้ ถวายพระสงฆ์ตามจำนวนอธิษฐานอุทิศบุญให้กับเทพ อาทิตย์ค่ะ ที่เป็นเทวดาประจำตัวซึ่งหลังจากคนที่เกิดทั้ง 7 วันได้ทำบุญถวายเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ควรที่จะไปไหว้สักการะศาลพระภูมิ ศาลเจ้าที่ที่อยู่ภายในเขตบ้านด้วยเช่นกันค่ะ เพื่อที่จะให้ต่อไปนี้จะมีแต่เรื่องราวดีๆ เป็นสิริมงคล สิ่งที่เป็นสิริมงคลเกิดขึ้นในชีวิต ทั้งตัวเองและคนในครอบครัวตลอดไปค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้ร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิต สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อน เพื่อนคนที่รัก และห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่ คือการให้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านรวยเงินรวยทอง เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป สุขกายใจตลอดไป ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณจากใจที่ท่านได้เปิดรับฟังธรรมะ จากช่องเข้าใจธรรมเข้าใจชีวิต channel ในวันนี้ ขออานิสงส์แห่งการรับฟังธรรม จงส่งผลให้ชีวิตของท่าน หลุดพ้นจากทุกข์พบเจอแต่ความสุข คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีทองไม่ขาด รับทรัพย์มั่งมีสีสุข ทั้งทางโลกและทางธรรม หากธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อร่วมกันส่งต่อแสงธรรมให้ถึงใจคนที่คุณรักด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอความสงบเย็น จงมีแด่ทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ